จาโลกา ทิปติ สัมปติ กัตอัม ชาลีอัน ทิวารังอายาจทา สันติทาสัตตา ปาราชัง คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุโข พุทธานะมุต ปาโท สุขา สัทธรรมเทศนา สนาตี ถวายความเคารพท่านเจ้าคุณพระกิติญาณวิเทศประธานสงฆ์เจ้าวาดวัดวชิรธรรมปทีปเมืองลองไอแลนด์ นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา พระเถรานุเถระและนวกะทุกๆรูป และขอเจริญพรญาติโยมแต่ สาธุชน พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาผู้มีใจศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อความพ้นทุกข์ สืบทอดประเพณีต่อไปณบัดนี้ จากพระจะรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาเรื่องวิสาขบูชากถาฉลองศรัทธาประสาทะปัญญาประดับปัญญาบารมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม สัมมาปฏิบัติพอสมควรแก่เวลาณโอกาสวันนี้เป็นอาทิ ลักขิตการสำคัญยิ่งวันหนึ่งของ ชาวเราผู้นับถือ พระพุทธศาสนากล่าวคือวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนหกวันที่มีดิถี เช่นวันนี้ในอดีตการผ่านมาแล้วเนิ่นนานประมาณ สองพัน กว่าปีเศษมาแล้ววันนี้ได้มาเกี่ยวข้องกับประวัติของพระบรมศาสดาของเราชาวพุทธ ผู้สนใจศึกษาประวัติความเป็นมาของพระองค์ท่านย่อมจะทราบดีว่าเป็นวันที่ มีความสำคัญยิ่งวันหนึ่งในพระพุทธศาสนาคือเป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารประสูติจากพระครรภ์ของพระราชมารดาณป่าลุมพินีวัน ซึ่งเป็นดินแดนอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสและเมืองเทวทหานครต่อกัน เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัม พุทธเจ้าณที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแขวงเมืองพาราสี ประเทศอินเดียและเป็นวันที่เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ที่สาวลโนทยานแขวงเมืองกุสินาราซึ่งเป็นดินแดนแห่งชาว มังคละกษัตริย์ซึ่งจะ ได้กล่าวเป็นลำดับไปต่อไปนี้ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อก่อนพุทธศักราช แปดสิบเอ็ด ปี ที่สวนลุมพินีซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัส และเมืองเทวทหานครต่อกันนั้นณที่แห่งนั้นพระนางสิริมหามายาผู้เป็น อัครสาวกมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีของพระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพระราชาในเมืองกบิลพัสได้ประสูติพระราชโอรส พระองค์หนึ่ง ซึ่งภายหลังจากได้ประสูติแล้วห้าวันพระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงทำการ สมโภชขนานนาม พระราชโอรสที่ประสูตินั้นว่า สิทธัตถราชกุมาร เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเจริญวัยขึ้นโดยลำดับ โดยได้รับการปฏิบัติดูแลเป็นอย่างดี ตามแบบของพระกุมารผู้เกิดใน พระราชราชกูล พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพระราชบิดา ก็ทรงให้ได้เข้าศึกษาในสำนักของครู วิศวามิตรซึ่งเป็นสำนักครูที่มีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้น เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบหลักสูตรการศึกษา ในสำนักครูวิศวามิตรนั้นทุกๆประการ ครั้น เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้สิบหกพรรษา ก็ได้เข้าสู่พิธีอภิเษกสมรส กับพระนางสริกับพระนางพิมพาหรือยโสธรา ผู้เป็นพระราชธิดาของพระเจ้า สุสุปพุทธะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ครอบครองกรุงเทวทหานครเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้เสวยสุขสมบัติกับ ฉายาตลอดมาครั้นเมื่อมีพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้าพรรษาก็มีพระราชโอรสองค์หนึ่งได้ขนานนามพระนามแก่พระราชโอรสว่า ราหู ราหุลกุมารซึ่งที่ได้ชื่อว่าราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วงนั้นก็คือในวันที่พระราชกุมาร จะประสูตินั้นเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จประพาสพระราชอุทยานครั้นเวลาเย็นก็ได้เสด็จกลับสู่พระราชนิเวศ เหล่านางสนมนางกำนันใน ในก็ได้นำข่าวที่ พระนางพิมพาได้ประสูติพระราชโอรสนั้นไปทูลให้ทราบ ทรงทราบเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้สดับข่าวนี้แล้วจึงได้ตรัสขึ้นว่า บ่วงได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา จึงได้เอาถ้อยคำที่เจ้าชายสิทธัตถะตรัสว่าบ่วงหรือราหุลนั้นเป็นพระนามของพระกุมาร ผู้เป็นพระโอรสของพระองค์ที่ประสูติในวันนั้นและในวันที่ราหุลกุมารประสูตินั้นก็เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา โดยไม่มีความพอพระทัยในฆราวาสวิสัย อันเป็นเพศที่แปดเปื้อนไปด้วยกิเลสธุลีทั้งยังเป็นเพศที่คอยนั่งรับบาปที่ทำขึ้นจึง เห็นเพศเพศบรรพชิตเป็นเพศที่ประเสริฐและเป็นเพศที่จะทำให้หลุดพ้นไปจากความทุกข์กายทุกข์ใจได้เมื่อพระองค์ได้ถือเพศบรรพชิตแล้วพระองค์ก็ได้เข้าศึกษาในลัทธิคณาจารย์ซึ่งเป็นผู้ที่หมู่ชนในสมัยนั้นสมัยนั้นนับถือกันว่า เป็นผู้ที่มีความรู้สูงเป็นผู้ประเสริฐได้ศึกษาจนจบหลักสูตรและ ความรอบรู้ของคณาจารย์เหล่านั้นแต่ ก็ยังไม่ทรงพอพระทัยที่จะอยู่ในลัทธิและสำนักของคณาจารย์เหล่านั้น ด้วยเห็นว่าไม่เป็นทางที่จะให้พ้นจากทุกข์ได้ ดัง ความตั้งใจของพระองค์เมื่อพระองค์ได้เห็นฉะนี้แล้วจึงได้ทิ้งลัทธิและสำนักคณาจารย์ เหล่านั้นเสียได้ตั้งปณิธานความเพียรแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นคือ เมื่อนับตั้งแต่วันที่ได้บรรพชาแล้วได้หกพรรษา พระองค์ก็ได้พบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ อันได้แก่ พระองค์ได้ทรงบรรลุคุณธรรมวิเศษ อันเป็นเหตุให้พ้นให้หมดทุกข์ และได้ประสบความสุขอันแท้จริงซึ่งท่านเรียกกันว่าตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็น เอก อัครศาสดา ของโลกในวันเพ็ญเดือนวิสาขะณที่อุรุเวลาเสนานิคมในแคว้นเมืองมคธ เมื่อพระองค์ได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ได้ทรงประกาศเผยแผ่ ศาสนธรรมที่พระองค์ได้ทรงบรรลุแล้ว ให้แพร่หลายไปในหมู่ชนที่พระองค์ทรงเห็นว่ายังเป็นผู้ที่ถูกชาติชราพยาธิครอบงำอยู่โดยที่พระองค์มิได้ทรงอยู่วางเฉยตลอดสี่สิบห้าพรรษา ครั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีเศษล่วงมาแล้วณที่ระหว่างใต้ต้นรังทั้งคู่ในแขวงเมืองกุสินาราอันเป็นอุทยานที่เสด็จประพาส เล่นแห่งพระราชาและพระราพระราชกุมารมังคลราช ทั้งหลายนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเอกอัครบุคคลของโลกก็ได้บรรทม ผิงพระเศียรไปข้างทิศตะวันตกบรรทมโดยข้างเบื้องขวามีพระหัตถ์เบื้องซ้ายเหยียดตรง เหยียดตรง ลงบนพระกายมีพระหัตถ์เบื้องขวาวางที่พระแขนพระบาทเบื้องซ้ายทับไว้บนพระบาทเบื้องขวา ทรงมีพระสติสัมปชัญญะอย่างมั่นคงพระองค์ทรงบรรทมครั้งนี้เป็นครั้ง อวสานซึ่งเรียกว่าอนุฐานตสยาต สมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงประกอบด้วยคุณ สามประการคือ หนึ่ง พระองค์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยพระองค์เอง นี่จัดเป็นพระปัญญาธิคุณ สอง พระองค์ทรงบริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิงทั้งกายทั้งทางกายวาจาและใจ นี่จัดเป็นพระบริสุทธิคุณ สาม พระองค์ทรงสั่งสอนประชากรโดยไม่ได้ ทรงเลือกเพศชั้นวรรณะ นี่จัดเป็นพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยพระคุณทั้งสามประการนี้ พระองค์ก็ได้ทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วในวันเพ็ญแห่งวิสาขมาสนี้ ตามที่อาตมาภาพได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็พอสรุปได้ว่าวันวิสาขะ นี้เป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา คือเป็นวันที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา คือนับตั้งแต่ปีที่พระองค์ได้ประสูติแล้ว สามสิบห้า ปี จึงได้ตรัสรู้และต่อจากนั้นมาอีก สี่สิบห้า ปี จึงทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ถึงแม้ว่าจะห่างกันห่างปีกัน แต่ก็เป็นวันเดียวกัน คือวันแห่งวิสาขะนี้ การทำวิสาขบูชาเป็นกิจที่ทำได้ยากมาก เพราะว่าในปีหนึ่งหนึ่ง จะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา ที่เป็นผู้เฒ่า ผู้แก่ ปู่ย่าตายายของพวกเราที่ท่านมีความนับถืออย่างหนักแน่นในพระพุทธศาสในพุทธคุณ แม้ท่านจะนอนป่วยอยู่ ลุกไม่ได้ เมื่อท่านได้ทราบว่าเป็นวันวิสาขบูชา แล้วท่านก็ ยังได้ประนมมือยกขึ้นพร้อมกันเปล่งวาจาว่าสาธุ เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใน อภิลักขิตการที่กำหนดว่าเป็นวันแห่งการประสูติตรัสรู้และ ปรินิพพานนี้พระ พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาสักการะบูชาระลึกถึง คุณ ระลึกถึงพุทธคุณตามความเป็นจริง เป็นอารมณ์กระทำประทัก พระทักษิณคือเวียนเทียนรอบพระพุทธปฏิมาคมครบสามรอบ แล้วก็มีการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนพร้อมกับมีการฟังธรรมเทศนาและนำไปประพฤติ ดีปฏิบัติชอบเพื่อให้ชีวิตพ้นจากทุกข์มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าได้บุญกุศลสำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการเช่นนี้ วันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่และทรงแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัทให้พ้นทุกข์ และถึงซึ่งสุขที่แท้จริงนับว่าเป็นประโยชน์มหาศาลเป็นอันได้บูชาทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาโดยสมควรแก่ศรัทธาแห่งตนทุกประการนับว่าไม่เสียทีได้เกิด ได้เกิดอัตภาพมาเป็นมนุษย์ พบพระบรมพุทธศาสนาด้วยประการฉนี้ในวสในวสานแห่งเทศนาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็น ปัจจัยอภิบาลท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตราย ศัตรูอุปทวะอันตรายทุกประการและจงดลบันดาลให้เจริญไปด้วยอายุวนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ประกอบด้วย ความชอบธรรมขอจงสำเร็จตาม สมความปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนนโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ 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 ตัวแทนสมาคมมาขึ้นถวายกันเทศนะ เดี๋ยวให้ท่านนั่ง ที่อาสน์ก่อนนะ แล้วก็